ออโต้แฮปเป็น
เอาตาลมาไหมพี่
ไม่ได้เอามา
จูไม่เก่งเลยไม่เอามา
ตัวไหน คอนตัวเทียม
ไม่มีรูนไม่มี กระต่าย
อืม
เพื่อนไกลอยู่พี่เนี่ย
ลิงสเก
killer เป็นเกย์
ได้
What the fuck
นี่ไงเห็นละเห็น หลังใบ ลินหรือเปล่าลินไม่ใช่ลิน
เอาแต่
ลิน
ลิ้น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 
ใช่ป่าวะ
ลิ้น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 
ลินหน้าตัวขนาดนี้นะ อ๋อนี่ ไอ้เดเลดไอ้ตัวหายตัว
อ๋อ น้องไอติม
ไอติมบอย
ฟาก
เชี่ยมันไมเคิลแจ็คสันว่ะมันวอล์กมา เชี่ยมันโหดสัตว์เลย
ช่วยเพื่อนกัน
เอาตีเบ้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 า
อืม
เออ
อ้าวเราไม่เอากูล่ะเอาทำไมเราเอากูอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเจ็บก็ม
โอ้เฉยี
เอาผมละเอาผมละเอาผมละ
แม่อยู่ดีๆเดินมาเอาเฉย
เอาเค รื่องมาทุกเครื่องมาทุกเครื่อง
ดูเพื่อนก่อน
ทุกเครื่อง
กูจะแต้ม
โทเทมไฟว่ะ
ปลดเลย
กวางโทเทมไฟกวาง
นะฮะ
โอเค ไอคนเดิมบอกว่าไม่เป็นคนเอากวางมาวะ
เพราะมันหานั่นไงมันหาตัวชีวิตง่าย
มันเอากูแล้ว
โคตรไกลพี่เนี่ยผมอยู่ตรงกลางแบบเลย
กูตาลว่ะ น่าจะล้มว่ะ
ช่วยไม่ทันนะเนี่ย
ไม่มีไม่
ฟันไป 50%ละ
มันไม่มีแมสไง เนี่ยไม่มีแมสเลย
รอดไหมรอดไหม
รอดอยู่รอดอยู่
โอเคจะได้เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวได้ปั่นต่อ เพื่อนมันก็ตามกูเนาะ
โอ้ยเฮีย
มาละ
เจอแต่แมสทึบไม่เหี้ย
เอาใครเอาเพื่อน ขอยืมพี่เนี่ยจะเอาสแต็ก
ได้พี่
เฮ้ย อยู่หลังผมอยู่หลังผม
เห็นแล้วเห็นแล้วกระทืบเครื่อง หมาปะวะ
แค่ stack เดียวเอง ต้องสักสองถึงจะ ปกติ มาก็มาเลยครับ ปัดเครื่องแล้วเหมือนไส้
ไม่เมื่อกี้ มุนบอลโคตรไกลอ่ะ
เก่าเกิน moonwalk เนี่ย
จะมาหาผมนะ แมวขึ้น เออ ไปตรงนี้กันเถอะ
ใช่
บ้านเล็กยังพี่เนี่ย
หึ
บ้านเล็ก
บ้านเล็กยังไม่เล่นยังไม่เล่นยังไม่เล่น
รู้ไหมว่ามีใครไม่เปิด
รอช่วยอยู่เนี่ย
นายเจอบุ
ที่เสร็จแล้วเสียใจไปพี่
ปั่นเครื่องไปปั่นเครื่องไปอันนี้รอช่วยอยู่
ยึดเสร็จละโอเค
แตกว่ะพี่เนี่ย เออแตกให้มันหน่อย
ผมรอช่วยผมรอช่วย
คานไปตรงไม้อยู่
เราเห็นเราเห็นเรานี่
คานตรงไม้แล้วก็รีโคฟตัวเอง
เอ้ามันไม่เอาผมดีกว่า เอ้าตีตีตีเบ้าตี
เอ้ย
อะไรของมันวะ
หิวขนาดนั้นมันหิวขนาดนั้นมันอะ คือเต็มเลยไหมพี่เนี่ยมันไล่อยู่
เอาให้เต็มเลยเอาให้เต็มเลยเออ
มาดิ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 
ให้เต็มเลยให้เต็มเลย มันมาแล้วค่อยวิ่ง กลัวไม้ไว้หน่อย killer อะ
ไอ้เหี้ยกดลงไม้ลงไม้ไปเกิน
killer กลัวไม้อยู่ ลมฮิวลมปั่น
โอ้โห
ปั่นเลยปั่นเลยเครื่องนั้นปั่นได้แค่2คน พี่จะไปแกะโทเทมต่อ
เนี่ยมันหนีแล้วมันหนีผมไปแล้วหนีผมไปแล้วหนีผมไปแล้ว
เฮ้ย
มันหนีผมไปแล้ว
ฮิวได้อยู่
พ่อมึงเถอะไอ้สัตว์
ไปไหนไม่รู้
<laughs> กูมาแกะปุ๊บมาปั๊บเหี้ย
ทันแล้วพี่ผมพี่เองอะไป ปั่นเครื่องนี้ต่อให้เสร็จ
กูไม่แกะก็ได้ <laughs> ห่วงชิบหายเลย
โทเทมไฟเหรอ
เออ
เอาบอกไม่เจอ
เจ้าก็ห่วงอะไรนักหนาหรอก
ไม้ระวังนะ ช่วยกัน ไม่ทันว่ะเฮ้ยแต่มันไม่ยกว่ะมันยกเป็นปะเนี่ย
เอากูไง เอ้ย
อ้าวเป็นไง ก็ไปยาวเลยนี่ <laughs> มันกลัวฝั่ง <laughs> มันกลัวเฮี้ยเลยเนี่ย มันบ้าปะเนี่ยพี่เนี่ย มันบ้าแล้ว
มันกลัวไฟฉายไงกลัวไฟฉายป่ะ
เฮ้ย ยกละ
เอ้ยชิบหายละ
เรียบร้อย
เอ้ยไม่ทันไม่ได้
โอ้ไม่ทัน มัน เอาเลยพี่เนี่ยช่องซองซองซอง เออเหี้ย เออแล้ว
แล้วเพื่อนไม่ดิ้นอ่ะ
อ้าวเพื่อนดิ้นป่ะ
เพื่อนไม่ดิ้นเมื่อกี้เนี่ย
ผมขอคิดพี่เนยก่อน
โอ้โหไปรีบผมปั่นไฟอยู่ เครื่องสุดท้ายแล้ว
เพราะมันหลุดแล้วถ้ามันดิ้นอ่ะ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย
มาทางผมมาทางผมมาทางผมเจ้าผม
เบนช่วยฉายอุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาผม
ไม่ทันไม่ทัน
หายแตกผมแตกผมแตกผมแตก
ชิป
ไฟก็สุดท้ายอยู่เครื่องสุดท้ายอยู่เนี่ย
เนี่ยรอได้ไหม
ได้รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหแม่งล้มใกล้ๆกันเลยนี่หว่า
ผมตัววีจัง
จบแล้วบอกด้วยนะครับ
ครับ เฮ้ย ต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อนเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายกูไฟฉายหมดแล้ว
เฮ้ยผม ได้ผมไปช่วย
ตามพี่เนี่ยไปหาพี่เนี่ยไปหาพี่เนี่ยไปหาพี่เนี่ย
เราช่วย
ไปหาใครวะ
หายตัวไปแล้ว
หากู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 
หาพี่เนี่ยไปหาพี่เนี่ย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยทำไม่ได้
ใช่
แต่มาแล้วบอก เพื่อนวิ่งมาทางเรา พี่เนี่ยไปฮิวลงฮิวก่อนถ้านั่น
มีเครื่องนี้เสร็จแล้วพี่เครื่องสุดท้าย
โอเค
ผมปั่นไว้อย่างเดียว
โอเคโอเค
จะบอกน้อง
เบนมันมา มา เร็วมาเร็ว
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวผมมีไฟฉายสตันได้
โอ้เฮียอยู่รวมกันสี่ตัวเลย ตัวเล็กจังหวะเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังกัน ใครจะตันไม้ก็ เลือกเอา
นี่ผมปั่นไฟอย่างเงี้ยเอาดูประจำไหม
เอาใครวะ
ดูข้างในเดี๋ยวผมปั่นไฟอยู่ดูข้างในผมปั่นไฟอยู่
เฮ้ย
<laughs> ดูข้างในปั่นไฟอยู่มันไม่สนใจผมเลยอะปั่นไฟ โคตรหน้าด้านอ่ะ
พี่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้พี่เนี่ยไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
เอ้ามันไม่สนใจผมเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาทีได้ได้พี่เนี่ยทีได้แล้วเอาเพื่อนละ
เออวันนี้วันนี้วันนี้ อยากโดนคิวอ่ะมันกระทืบเครื่องอ่ะมันกระทืบเครื่อง
สี่ได้สาม stack ละ ขออีก
อ่า
stack หนึ่งเพื่อน ไม่เด้งเลย skill check เนี่ยมันจะ
เจ้าแต้มเหรอ
โอ้ยเหี้ยกดแต่ฮาร์ดไม่ทัน
ได้ จะฮิวไวมากผม มันไม่ยกงา
โอ้โห
ฮิวต่อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปเลยพี่ไปไปไป
มาเดมาเด
เห็นผมไหมเนี่ย
มาเดพี่เนี่ยพี่เนี่ย
เอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยว
อะไรของแม่งวะเนี่ย
เราไป
ยกดิ
เอามันไม่เห็นมันไม่เห็นหาไม่เจอ <laughs> คุยยากหมด
ร้องอย่างดังไม่เห็นเฉย
เออแต่
อ๋อไอ้เหี้ยฮิวต่อเลย
หาไม่เจอ ไม่เจอจริงกันแหละ
ไอ้สัตว์แล้วอะไรกับกูเนี่ย แอะ
ฮิวต่อเลย
เดี๋ยวครับ เดินมา
มาแล้ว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 ไปก่อนไปก่อน
เอามันทึบเครื่องกู
นี่เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย
มาดิมาดิ
เอาคนเจ็บเอาคนเจ็บ
เอาผมเอาผมเอาผมนะผมมัน
มึงจะปั๊มแต้มหรือมึงจะยังไง
อะไรเนี่ย
กูจะปั่นเครื่องกูก็ไม่ได้ปั่น
หน้าหมื่นกว่า killer เดี๋ยวเฮียกัน
อยู่ไป
มันมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมาแล้ว
สวยเฮ้ยวิ่งมันสเต็ปได้อะแต่มันไม่เอาเครื่องอะ
เฮ้ย
เยอะอีกแล้ว
เอ็มจะตันแล้วเนี่ย
ผมได้ฮาร์ดไม่ทันนะแม่งต้องกดชิปใช่ไหมได้ฮาร์ดมัน
กด E
จะได้
เออกดชิป
กด shift แล้วก็ E
อี
ผมว่าละ
ต้องวิ่งก่อน ไม่ยกว่ะ
เอามันไม่เห็นผมจริงอะเนี่ย ไม่เห็นผมเลยหาไม่เจออ๋อนี่เห็นละ
อุ้มเพื่อนไปนะไอ้สัตว์มึงอุ้มเพื่อนไปนะ
มานี่เวท
อะไรเนี่ยมึงเป็นเหี้ยดิเนี่ย
กู
กูจะหา
ได้โทเทมมึงแล้ว
อะไรเอาไปหาพี่เหนียปะเนี่ยโมโหว่ะ
กูก็หัวรั้นเหมือนมึงอะ อยากได้ใช่ไหม
ผมซ่อนตัวอยู่
อยาก อยากครอบครองใช่ไหมโทเทมเนี่ยได้เนี่ยกูทำลายแล้วเนี่ย มาสิเพื่อน
มันอยู่แถวนั้นนะระวังนะ มาละมาละมาละระวังเฮ้ยเฮ้ยเขาหลอกว่ะ หาคนปั่น
ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เออมาดิ เอเวน เจอหลอกสองชั้น อุ้ยมันเอาผมมันจำไม่ได้อะ
อะไรนะ
มันไปละไปไหนไม่รู้
เอากูละกูละ
มาช่วยกันปั่นเลยเพื่อนมาช่วยกันปั่นเออนั่นแหละสวยไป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 ปั่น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 
ผมปั่นเลยเพื่อน
เบนซ์ไฟฉายกูหมดแล้วนะกูบอกไว้ก่อน
ผมซวยแล้วผมซวยแล้ว
เอ้า สวย มาเดี๋ยวผมต้องไปช่วย
เหี้ยอุ้มแล้ว
ห้องวีปะเนี่ย ไม่ห้องวี
ไม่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 
น่าจะตึกน่าจะเนี่ยน่าจะก้อนหินสูงอะ
เฮ้ยเปิดประตู
เหี้ย no one no one no one
ก่อน เอาวันเหรอ
โทเทมอยู่ตรงนี้
ปลดเลยถ้าปลดได้ ผมยื้อให้ก่อน
อยู่ไหนพี่ไปไหน
ไม่รู้อ่ะมันหายตัวแล้วอ่ะมันอยู่ทางข้างหน้ากู
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ไง หรือว่าผมควรจะเปิดประตูก่อนเดี๋ยว
แต่กูไปไหนไม่รู้ละ
เปิดประตูก่อนเปิดประตูเฝ้าไปก่อน
เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนต้องเปิดประตูก่อนไม่งั้นออกไม่ได้ เริ่มเปิดละ
ผมเปิดอีกอันหนึ่ง
เปี้ยง
โอ้ยมันมาหาพี่เนี่ยมาหาพี่เนี่ยมาหาผม
ไม่ได้พี่ไปเลย
มาหาพี่เนี่ยเนี่ยโดนที่จึกหนึ่ง ผมจะตาย 20%
เปิดประตูเปิดประตูอยู่
มาหาผมมาหาผมแล้วไปหาคนเปิดประตู
เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนอะ เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหน
อยู่ประตูอยู่ประตูพี่เนี่ยประตูอยู่ประตูหนึ่งโคตรไกล
ผมอยู่ ไหนวะ
เหี้ยกูจะช่วยไม่ทัน
อยู่หลังอยู่หลัง
ผมช่วยพี่มันไม่ได้พี่มันเฝ้าอ่ะ
จะแตก
ผมเจ็บอยู่ด้วย
ต้องฮิวก่อนเพื่อนกำลังมาช่วย เพื่อนแม่งไม่ช่วยละ
ผมยอมตายเพื่อพี่
เพื่อจะมาตายอยู่ทีนึง มาดิมาดิ
วิ่งไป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 โอ้ย
มาแล้วมาแล้วประตูเปิดแล้วประตูข้างเปิดแล้วประตูข้างเปิดแล้ว
โอ้ชิบหายวิ่งไปหาไปประตูอื่นแล้วกัน
หลังเปิดแล้ว ไปพี่
ประตูอื่นเลยประตูอื่นเลยประตูอื่นเลย
เพื่อน สู้ๆเพื่อน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมีสองประตูเปิดทั้งสองประตูเลย
เออนั่นแหละก็ไปอยู่ประตูหนึ่งให้เพื่อนนำไป
เดี๋ยวพี่
ไปถูกนะเพื่อน
เดี๋ยวดูก่อนแรงให้
<chuckles> เครื่องอะไรขนาดนั้นวะ
เพื่อนมึงไปถูกไหมเนี่ย เอ้า โอ้โหเพื่อนแม่งหลงประตูไหนวะเนี่ยเพื่อน มึงเปิดเองอะเนี่ย
อีกประตูหนึ่งพี่ไม่ได้ดูด้วยว่า
เฮ้ยมัน
นี่เห็นละ
เปิ ดบ้านไหน
มันไม่ได้เอา perk อะไรมา
เพื่อนแม่งหลงประตูเฉย
เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นมอง อะไรไป
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ มาพอดีด้วย เพื่อนอย่าบังอีเวนเอ้ยกูแตก ขอหน่อย
เฮ้ยเบนออกได้ไหมน่ะไอ้เหี้ย <laughs> จบเลยแทนที่จะออกดีๆลีลาเป็นไงล่ะมึง
ไม่ ไม่ ลาจัด
แอะ
อย่าเล่นอย่าเล่นสุดเกินไปไม่ดีครับเนี่ย
<chuckles> แค่นี้มึงก็แรงไม่ลดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ลดหรอกแต้มขนาดเนี้ย
มันดีอันนี้
เฮ้ยว่าแต้มมาเยอะกว่าเรานะไอ้แต้มฆาตกร
จีจีจ้า อันฮุกที่มันยากจริงเลย ได้กี่แต้มวะเนี่ย ได้มาแต้มหนึ่ง
Easy ดุ๊บโอ้โห
บอสไปด่า killer ทำไมวะเนี่ย เขาก็กำลังฝึกอยู่หรือเปล่า จีจีจ้า